เฮ้ยกูตาย
ว้าว รถเป็นนี่3 ตอน 13ในรายการลินตอนที่มึงยังนั่งเล่นดีดลูกแก้วอยู่ในโรงเรียนหัวใจข้างในมันกำลังที่จะชาชินแต่เมียมึงจะเดินตามกูขึ้นมาบนเตียงพี่ต่ออันนั้นอยู่ในท้ายกระบะแต่ว่าการกูสดชุบเป็นอยู่ที่กระบี่ก็มีปัญหาไอ้ลูกหมาเช็คประวัติกูด้วยครับเลยมึงยับจัดเลยนะไอ้ลูกกะหรี่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่มึงมันจะใช้ไม่ต้องมีหรอกเหตุผลพวกกูสนแค่จะไรรอที่จะเจ้า
ตายตาย เบมี่มาเบมี่เลิกกูมา ขอมือด้วยขอมือด้วย เดี๋ยวพี่กลับมาตาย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 เดี๋ยวพี่กลับมา
feeling the vibe see the see the
มามามา
ไอ้เจ็บแล้วเจ็บแล้วยัดหน่อย
tonight I
เจ็บแล้ว
เจ็บแล้ว
can't wait
เจ็บมาก
ยัดหน่อยสวยสวยสวย
มันทำพวกมึงช้าเกินไปในบางครั้งกูก็เมาจะไม่รู้
ไปโม
ตาย
เป็นอะไรเดินใน
ยัดไปโม
หนึ่งตายหนึ่ง
งานรับรางวัลตาลอยวิ่งมากายเอามาเวมันลำบากมากกว่าเด็กปัญญาอ่อนกับพวกมึงจะเข้าใจที่กูหามามากกว่าแม่มึงเท่าไหร่และข้างในสติมันหล่อหลอมให้กูรู้ว่าถ้าอยากที่จะรอดมึงจำเป็นจะต้องวิ่งจำเป็นต้องวิ่งทากิชิ
นะ เอาตาย ยัดเลยยัดเลยยัดเลยยัด
like that everybody knows bitch I oh my so hot like I know sucking my dick when I kiss it you baby to put the middle fingers up to the middle post up I got the one you a cup where the fuck you hold got the money in my back but I never show C45 พันไว้อยู่ใน paper low got new drip new beat new telephone คิดเรื่องอดีตแล้วปัจจุบันวันพวกไม่เอาแต่โมไม่มีเฮอริเคนในบริเวณนี้อดีตทอร์นาโด Thailand hot but my heart is the fucking cold และในวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง man no one know yeah Bitch shut my up got the popcorn inside the toe. I'm the king of the motherfucking underground trap. Much you can be all this shit in my bag. Big booty beat, let me slap on her ass. Fuck what you say, yeah.
ตายหนึ่งนะ
อยู่ข้างในแพนพี่จะกะอะไรแปลว่าคนที่มึงอวยหัวควายพี่ชมเพนะเสียงมึงโนบอด
ตายสอง
yes sound like the cable say ยัง forever ฟันหัวมึงขาด like saber Fuck เรามา hater work all day พาไฟไปดูต่อที่ major Racks on like big back on the table คนจะละลาย say way for me acre side to the level The money maker wanna talk about that out for level ตั้งแต่ปลดล็อกพวกมึงงงว่าทำไมพีซีการ์แล้วแต่มาแต่ fucking weed มากกว่าแยบว่าขี้ฝอยเหอะไหมที่ชอบเฟกว่ามีเป็นตันในส้นตีนไม่มีทางที่กูจะเอาทองไปแลกเปลี่ยนกับก้อนหินสูงเฉียดฟ้าแต่ว่าเริ่มมาจากดิน
ตายสอง ตายอีก
กันให้พี่กันให้ระวังเข้า